วันศุกร์ครับเมื่อกี้ชาววันศุกร์กำลังรอ
วันศุกร์กำลังรอพอดี
มาชาววันศุกร์ดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง
นะครับ
ตั้งจิตนะครับสื่อมาที่มือผม
คนเกิดวันจันทร์รองานใหม่นะครับดูย้อนหลังเลยครับรับรองได้ว่าคุณจะถูกใจสำหรับคนเกิดวันจันทร์ นะฮะ และสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับส่งคำถามมาได้เลยครับนะฮะถ้าเกิดคุณส่งคำถามมาเหมือนกำลังดูดวงส่วนตัวเลยนะครับคุณทฤษฎีทองสำริดนะครับรอวันศุกร์เวลาที่รอคอยมาถึงแล้วครับนะฮะส่งคำถามเข้ามาเลยครับ นี่คือกำลังเปิดพื้นดวงนะครับของคนเกิดวันศุกร์ประจำเดือนพฤษภาคมนะฮะ คนเกิดวันศุกร์จะเป็นอย่างไรนะดูแล้ว ถูกใจดร.เทมแน่นอน นะฮะเพราะเดือนนี้รักซ้อนกันแทบทุกคนนะ
มาชาววันศุกร์นะครับดูซิว่าประจำเดือนพฤษภาคม
นะ
2565 เนี่ยอีก 20 วันนี้จะเป็นยังไงบ้าง
ครับ
สำหรับชาววันศุกร์นะครับ
ครับ
พื้นฐานดวงนะครับชาววันศุกร์เนี่ยเขาบอกเลยว่าช่วงนี้คุณเป็นคนที่ The Magician อ่ะคุณทำอะไรคุณเรียนรู้ได้หมดเลย
สั่งมาเหอะ
อะไรที่ไม่เคยทำคุณทำไปเลยคุณทำได้หมดสำเร็จ success
เจ้านายบอกอะไรทำได้
พอไพ่ The Magician นะเขาจะบอกว่าต่อให้คุณไม่จบสาขาที่คุณเรียนมาคุณจะทำงานออกมาได้ดีและเป็นที่ยอมรับ
นะฮะ
ใช้คำนี้ได้เลย
นั่นหมายความว่าอย่างนี้ป่ะครับอาจารย์ก็คือเขาอาจจะได้งานที่เขาไม่เคยเรียนรู้มาเลยก็ได้เจ้านายอาจจะมอบงานแปลกๆมาให้
ถูกต้อง
แล้วคุณก็ทำสำเร็จ
ถูกต้อง
อ๋อเนี่ยนะครับครับ
ถูกต้อง และที่สำคัญก็คือคุณมีโครงการที่จะทำอะไรใหม่เริ่มต้นงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือเดินทางไปต่างประเทศก็เกิดขึ้นได้ใช้คำนี้นะครับคุณอาจจะมีโปรเจกต์หรือทำอะไรบางอย่างที่จะเกิดขึ้นได้และที่สำคัญก็คือ
ครับ
The Sun The Sun คือหมายถึงว่าเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำหรับ The Tarot
นี่คือเหตุผลที่ผมใส่เสื้อสวยตามที่บอกอะฮะ
เพราะว่าเหมือนที่ผมบอกว่าความหมายคือว่าคุณอาจจะเจอปัญหาหรือกำลังที่ต้องทำ
ครับ
ในเรื่องบางเรื่องแต่คุณ success นะ เรื่องงานเรื่องเงินเดี๋ยวคุณจะผ่านพ้นไปได้ใช้คำนี้นะครับ
ครับ
อุปสรรคก็แอบเยอะนิดนึง Queen of Swords นะครับทำอะไรแล้วก็ไม่ง่าย นะ
ง่ายง่ายง่ายก็ไม่ถึงสิเพราะเขาให้งานที่ขนาดไม่เคยเรียนมายังเอามาให้ทำเลย
ถูกต้อง แล้วการเงินเนี่ย
ครับ
อาจจะขาดสภาพคล่องหน่อย
ครับ
นะ อาจจะขาดสภาพคล่อง
สำเร็จแต่ขาดสภาพคล่อง
แล้ว Nine of Cups เนี่ยคือหมายถึงว่าให้ระวังเรื่องความรักเนี่ย
เป็นไงครับ
คนใดคนหนึ่งเนี่ย เจ้าชู้หน่อยอ่ะ
อ๋อเหรอ
ใช้คำนี้แล้วกันชาววันศุกร์อาจจะเจ้าชู้เองหรือไม่ก็คนรักของชาววันศุกร์นี่แหละอาจจะเจ้าชู้อาจจะมีปัญหารักซ้อนหน่อยนะ
คนเกิดวันศุกร์เจ้าชู้อยู่แล้วหรือเปล่า
มันก็ไม่ทุกคนอาจารย์
เหรอ
แต่อาจารย์
ฮะแล้วไม่เจ้าชู้ได้ไงอ่ะ
อ่ะ รักสามเศร้าก็มา
ก็ผมเห็นไพ่แล้วผมก็ว่าเจ้าชู้นะ
นะครับก็ให้ระวังนิดหนึ่งรักซ้อนซ่อนชู้รักสามเศร้าอาจจะเกิดขึ้นได้ทำให้คุณต้องหนักใจกังวลใจ
ครับ ครับ
นะครับและที่สำคัญคือ ทุกอย่างมันช้าเหลือเกิน ช่วงเดือนเนี้ย ชาววันศุกร์รู้สึกว่ามันช้า
ใจร้อนไป
มันเนิบจัง
เราใจร้อนไปหรือเปล่า
ถูกต้อง
ครับ
และที่สำคัญคือไพ่ The World หมายถึงว่าจะได้รับโอกาสจากทางผู้ใหญ่อะไรบางอย่างนะไม่ว่าเรื่องงานเรื่อง business เรื่องการเงินจะมีทางออกอะไรบางอย่าง
ครับ
ช่วงนี้เก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะ
อ่า
เก็บเงินไม่ค่อยอยู่เลยช่วงนี้มีเงินเหตุต้องจ่ายออกตลอดยังไงประหยัดประหยัดกันหน่อยละกันและรวมทั้งเรื่องการเดินทาง
ครับ
คิดจะการเดินทางหรือทำอะไรบางอย่างด้วยเช่นกัน นะครับนี่พูดคร่าวๆนะครับถึงชาววันศุกร์ทีนี้เรามาเจาะลึกกันดูซิชาววันศุกร์ตัวแทนชาววันศุกร์มีเรื่องอะไรบ้าง
ฮะ การเงินการงานความรักมาครบนะฮะ
แล้วก็โชค
นะแล้วมีสุขภาพด้วยนะฮะสุขภาพพักไว้ก่อนก็ได้ครับเพราะถ้าเกิดมีเงินเดี๋ยวสุขภาพอาจจะดีขึ้น
อ่ะ
นะ
ดูซิว่าเงินกับงานเป็นยังไงบ้างตั้งจิตพร้อมกัน
ครับตากล้องสายลุยสนใจสุขภาพตั้งแต่เมื่อไหร่กัน นะฮะ
ตั้งจิตนะครับดูซิว่าการเงินจะเป็นยังไงบ้าง
อ้าวเขาเขียนมาอีกทีหนึ่งตอนนี้ขาดเงินอยู่ครับผมว่าเอาเรื่องเงินนั่นแหละ
อ่ะ
นะฮะ
ดูซิตั้งจิตนะครับดูซิว่าเงินเป็นยังไงจะโอเคขึ้นไหมจะหาทางออกได้ไหมนะครับตั้งจิตนะ
อ๋อนี่วันเสาร์เราสุดท้ายอีกแล้วเหรอครับโอ้คุณบุญธรรม นะฮะไม่ต้องกังวลครับถึงสุดท้ายแต่เราก็จะมีเรื่องพิเศษพิเศษมอบให้กับวันเสาร์ครับเพราะคนเกิดวันเสาร์เราจะให้คำทำนายเจาะลึก4ข้อครับ นะฮะดังนั้นคนสุดท้ายได้เยอะกว่าครับ นะฮะได้แล้วนะครับนะคนเกิดวันศุกร์นะฮะเจาะลึกเรื่อง
การเงิน
การเงิน
ไม่แปลกเลย
ไม่แปลกครับที่ขาดเงิน
เพราะว่าที่ขาดเงินไพ่เดอะเดทขึ้นช่วงนี้ เงินโบเบเหลือเกิน มีเหตุต้องจ่ายออกตลอดเก็บไม่อยู่เลยช่วงนี้
รายจ่ายมากกว่ารายได้แล้วก็เป็นรายจ่ายด้านสุขภาพซะด้วย
รายจ่ายเยอะ สุขภาพมีส่วนนะ
ใช่
ไพ่ใบนี้ยังพูดถึงเรื่องสุขภาพให้ระวังมีเกณฑ์พบแพทย์พบหมอที่โรงพยาบาลหรือต้องพาคนไปโรงพยาบาล
ครับ
ระวังอุบัติเหตุและหรือจะต้องไปงานศพคนที่รู้จัก
ครับ
หรือโควิดก็เกิดขึ้นได้
อืม
เลยกับเรื่องโรงพยาบาลอะไรก็ให้ระวังกันนิดนึงนะครับนะแล้วก็ช่วงนี้การเงินต้องรับการช่วยเหลือด่วนเลย
ครับ
ไม่พอ
จะได้รับการสงเคราะห์จะได้รับการสงเคราะห์
คือบางคนอาจจะไม่สงเคราะห์บางคนอาจจะต้องนีดด่วนมากๆแต่ไม่รู้จะหาที่ไหนอ่ะประมาณนั้น
ต้องกู้ อะไรศรีสวัสดิ์อะไรนะศรีสวัสดิ์
แต่ อาจารย์มีผู้หญิงคนนี้มาอีกแล้วอะ
มาคน
เอามาคนละตอนแต่เขาก็มานะผู้หญิงคนนี้จะเป็นคนช่วยวางแผนเรื่องการเงินให้คนรักหรือเปล่า
ละตอนมาคนละตอนมาคนละตอน เอ๊ะ นี่ถ้าเกิดไพ่ใบนี้มีเลขนี่มันลำดับที่เท่าไหร่นะ
ไม่รู้ แล้วที่สำคัญก็คือช่วงนี้คุณโลกส่วนตัวสูงนิดหนึ่งเพราะคิดเรื่องการเงิน
ครับ
คิดหนักมาก แต่คุณเป็นคนฉลาดไม่ต้องกลัวหรอกเดี๋ยวคุณ
สุดท้ายคุณก็หาได้
จะหาได้เดี๋ยวจะมีเงินมาใจเย็นๆนะครับแต่เงินช่วงนี้ก็แอบหนักจริงๆนะเพราะไพ่มันเหมือนว่าเนี่ย
ครับ
ต้องได้รับการช่วยเหลือหน่อย
คือเงินก็ตั้งแต่ต้นตั้งแต่พื้นดวงแล้วนะฮะมันก็คือขาดสภาพคล่อง
ต้องขาดสภาพคล่องเรื่องการเงิน
นะครับแต่ว่าคุณจะได้งานที่ใหม่อ่ะนะแล้วคุณก็ทำได้
อ่ะ
นะครับ
เรื่องอะไรต่อครับมะปาง
เก็บเงินไม่อยู่เป็นยังไงทำไมมันหมดไปไวเร็วอ๋อ
นี่ไงเพราะไพ่มันขึ้นว่าเก็บเงินไม่ค่อยอยู่
ครับ
ใช้คำนี้เลยเหมือนมีเหตุต้องจ่ายออกตลอด
งั้นก็ไปดูการงานสิถ้างานมันดีมันอาจจะมีเงินมาก็ได้
ดูซิว่าการงานจะเป็นยังไงบ้าง
นะครับโชคลาภไม่มีเนาะ
โชคลาภยังไม่ขึ้นเลยเมื่อกี้ไม่ขึ้นเลย
ครับขึ้นเดอะเดทนะครับอย่าได้เสี่ยงเลยครับอย่าได้เสี่ยงเลยเรื่องโชคลาภ
อย่าเสี่ยง อ่ะดูซิว่าเรื่องงานเป็นยังไงบ้างลองนึกถึงงานที่คุณทำประจำหรืองานใหม่ที่คุณคิดจะทำใหม่นะครับลองสื่อมาที่มือผมนะ
ครับ ตั้งใจนะครับคนเกิดวันศุกร์นะฮะ เรื่องการงานนะครับ วันนี้ถ้าไม่มีใครชอบเราถึง100 คนนี่เราจะเสียใจมากนะครับ ผมอยากจะได้คำนี้คำชมอย่างเงี้ยครับก็คือมีคนชอบเป็นร้อยนะฮะ แต่คนเกลียดเป็นล้านหรือเปล่าไม่รู้แต่ขอคนชอบเป็นร้อยก่อนนะฮะ นะครับ
เรื่องงานก็ไม่ก็เหนื่อยนะ ชาวอังคารขึ้นเดอะเดย์อีกแล้วเนี่ยผมเตือนเลย
เอ๊รู้สึกต้องเจาะเรื่องสุขภาพให้เขาไหมเนี่ยอาจารย์
ต้องเจาะแล้วแหละเพราะว่าระวังเรื่องสุขภาพนะ
เนาะ
ผมว่าชาววันอังคารสำหรับบาง
วันจันทร์วันศุกร์
วันศุกร์ สำหรับวันศุกร์บางท่านเนี่ยต้องระวังแล้วเพราะขึ้นมา2รอบแล้วเตือนนะเรื่องสุขภาพเนี่ยมีเกณฑ์พบแพทย์พบหมอโควิดก็ด้วยแต่โควิดก็ไม่ต้องซีเรียสหรอกแต่ถ้าเป็นก็รักษาได้แต่อย่าเป็นจะดีที่สุดนะครับยังไงชาววันศุกร์
ครับ การไม่เป็นโรคเป็นลาภอันประเสริฐ
ลาภอันประเสริฐนะครับ
ครับ
แล้วก็เหมือนมันต้องลุยต้องสู้อะไรบางอย่างนะครับแล้วก็เหมือนฝืนความรู้สึกแต่ก็ต้องทำต่อใช้คำนี้ช่วงนี้ เขาเรียกว่าเรื่องการเงินการงานเนี่ยเหมือนแบบต้องตกงานก็ได้หรือว่าอยาก
แบงก์อ่ะมันยังแบงก์อยู่มันยังหาตัวเองไม่เจอ
หรื อว่าอยากจะเริ่มงานใหม่อยากจะออกจากงานนี้
คือตอนนี้เขาเรียกมุกหมดใช่ไหมมุกหมดทำงานเดิมไปก็มุกหมดนะ
มันรู้สึกหมด passion ใช้คำนั้นได้
ครับ
หมด passion ไปทำให้มันรู้สึกแบบไม่ดีกว่าอะไรเงี้ย
ก็ดูเดินไปไม่มีถนนยังเดินเลย
แล้วที่สำคัญก็คือเนี่ย
นะฮะ
เราอยากจะได้เงินเพราะช่วงนี้ขาดสภาพร่างกายเงินเราก็เลยคิดอยากจะหางานหาเงิน
ผมยืนยันว่าเราต้องไปหาว่าไพ่ใบนี้
แล้วผู้หญิงคนนี้คือใครอ่ะมาตลอดเลยอ่ะ
ลำดับที่เท่าไหร่ของทาโร่
อันนี้มันไม่ได้บอกลำดับอาจารย์มันจะเรียงแบบไอเนี้ยเป็นควีน
เหรอ ไม่จะเอาเลขนี้ไปเล่นไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลซะหน่อย
มันแปลก ไปเล่นใช่ไหม แต่เรื่องงานจะมีข่าวดีอยู่นะยังไปได้อยู่คุณทำงานอยู่นะปัจจุบันก็ลุยๆอดทนไปก่อนแต่ถ้าคุณได้งานใหม่ก็มีโอกาสที่จะได้งานดีๆเลย
ฮะ ครับ
สิ่งที่คุณคิดเรื่องการเงินอยากจะได้เงินเยอะขึ้น
นะการงานก็จะได้ข่าวดีจากการงานไม่แน่งานคุณอาจจะได้รางวัลก็ได้นะครับ
นะชาววันศุกร์อีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุขภาพให้เขาเถอะสุขภาพ
เรื่องสุขภาพมันเดี๋ยวต้องสองเรื่องแล้วล่ะเพราะสุขภาพกับความรัก
สุขภาพดูซิว่าเป็นยังไงบ้างต้องระวังในโรคอะไรบ้างนะตั้งจิตนะครับ
ครับ ครับ
ตรงมากครับอาจารย์โอเค
ปกติดูแม่นอยู่แล้วครับ <laughs> ขึ้น 1,200 แล้วครับอาจารย์แล้ว 95 คนรักเราจะเป็นร้อยหรือเปล่าดูสิ
โอเค
นะครับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับเป็นกำลังใจนะฮะเพราะทำรายการไม่ได้เงินนะฮะ ขอแค่หัวใจเยอะๆก็พอครับ
อ่ะสุขภาพ
ไม่ร้ายเท่าที่คิด
ไม่ร้ายแรงอย่างที่จะสุขภาพนะช่วงนี้ให้ระวังเรื่องความเครียดความกังวล
ครับ
มันมีมาแน่ มีมาแน่ๆ สุขภาพเนี่ยอาจจะเหนื่อยหน่อยในการรักษามีหลายอย่างที่เราต้องคิดต้องแก้ ใช้เงินในการรักษาเยอะอยู่นะบางคนเนี่ยบางท่านเนี่ยต้องใช้เงินนิดนึงนะยังไงดูแลสุขภาพกันนิดนึง เราอาจจะคาดหวังสูงในการรักษาแต่สิ่งที่ได้มาอาจจะไม่ได้ตามคาดนะแต่ถามว่ารักษาได้ไหมรักษาได้ฉะนั้นก็ถือว่าโอเคอยู่ยังไปได้นะไม่ต้องกังวล
ครับ
คุณลิซ่าอาจารย์ฟังวันอาทิตย์ย้อนหลังแม่นมากๆขอบคุณนะครับคุณลิซ่า โอเค
ถ้าแม่นก็ดีแล้วครับถ้าไม่แม่นอย่าเพิ่งด่ากันนะฮะ
<laughs> ทีนี้เรื่องความรัก
เรื่องความรักนะฮะ
ของชาววันศุกร์ดูซิเป็นยังไงบ้างตั้งจิตนึกถึงคนรักมานะครับแล้วซึมมาที่มือผมดูซิเป็นยังไงบ้าง
เนี่ยไม่ทายเรื่องความรักไม่ได้อาจารย์เราจะไปตัดออกได้ไงในเมื่อเขาขึ้นรักสามเศร้ามา
ถูก
นะฮะแล้วเขาก็ไปขึ้นผู้ชายเจ้าชู้ผู้หญิงเจ้าชู้ซะด้วย นะครับเดี๋ยวก็รู้ครับว่าเจ้าชู้จริงไหม โชคดีจังไม่ได้เกิดวันศุกร์
ไม่ต้องซีเรียส
เจ้าชู้แน่ๆ
หนีกันไม่พ้น ไพ่ The Judgment อาจารย์
ครับแล้วแต่สวรรค์บัญชา
คู่เวรคู่กรรมคู่สร้างคู่สมยังไงก็ต้องเกิดมาชดใช้กันต่อให้คุณมีปัญหากันนะทะเลาะกันแค่ไหนคุณก็ยังวนใครมีปัญหาเรื่องความรักยังไงก็ต้องวนใช้คำนี้นะ
วนหมายถึงอะไรครับยังต้องกลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม
ยังต้องกลับมาคุยต้องอะไรบางอย่างอยู่มันยังไม่จบกันง่ายๆ
ครับ
ได้อะไรแบบฉิวเฉียดคิดว่าจะไม่ได้แต่สุดท้ายแล้วมันก็ได้อาจจะต้องเคลียร์
นี่แหละ
ใช้คำนี้
นะเคลียร์ได้ตกลงเคลียร์ได้สำเร็จครับ
บางครั้งก็เหมือนปัญหารอบด้านทำเหมือนฝืนความรู้สึกในเรื่องบางเรื่องบางครั้งอยากจะอิสระเสรีเนาะก็อยากเป็นโสดใช้คำนี้เลย
สุดท้ายแยกไม่ออกระหว่างความอยากเป็นโสดกับอยากมีคู่
คือบางครั้งมันอารมณ์มันเบื่อ ก็อยากจะเป็นโสด แต่พอหายเบื่อก็คิดถึงผมก็เลยยังยืนยันว่าคุณยังไม่พ้นกันต่อให้คุณจะตบตีกันสักแค่ไหนคุณก็ยังไม่พ้นกันนะต่อให้เขาเจ้าชู้หรือคุณเจ้าชู้เองสุดท้ายคุณก็
แล้วพอหายเบื่อ
ยังคิดชั่งใจถึงคนคนนี้อยู่
สุดท้ายคุณก็ยังเป็นคู่กัน
ใช่
นะฮะ
นะครับ
ครับความรักก็เป็นเช่นนี้เองซึ่งปกติความรักมันก็เป็นอย่างนี้มาตลอดแหละฮะ